ความรุนแรง ชุมนุมโดยสงบ หลักสากล สิทธิในการชุมนุม สิทธิในการชุมนุมโดยสงบ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน ได้รับการรับรองตามกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองข้อ 21 ครอบคลุมถึงการชุมนุมทุกรูปแบบทุกพื้นที่ ทั้งการเดินขบวน และการชุมนุมออนไลน์ แต่การชุมนุมโดยสงบคืออะไร มีขอบเขตแค่ไหน สาระสำคัญ 10 ข้อต่อไปนี้ จะช่วยให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิในการชุมนุมโดยสงบมากขึ้น 1. การชุมนุมโดยสงบที่ได้รับการคุ้มครองตามหลักสากล ต้องไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ไม่สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างร้ายแรง และต้องไม่จัดขึ้นเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ก่อสงคราม ปลุกปั่น หรือสร้างความเกลียดชัง สำหรับการขัดขวางการสัญจรของยานพาหนะหรือคนเดินเท้า การใช้ความรุนแรงเพียงบางคน ไม่ถือเป็นการใช้ความรุนแรงในการชุมนุมตามหลักสากล 2. พื้นที่ชุมนุม การชุมนุมโดยสงบสามารถจัดได้ทุกพื้นที่ เว้นแต่ในพื้นที่เอกชนอาจมีข้อห้าม โดยพิจารณาเป็นรายกรณี 3. หน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิในการชุมนุมโดยสงบ ด้วยการไม่แทรกแซงเนื้อหาสาระ อำนวยความสะดวกในการชุมนุม คุ้มครองความปลอดภัยของผู้ชุมนุม รวมถึงสร้างบรรยากาศให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิในการชุมนุมโดยสงบได้ โดยไม่เลือกปฏิบัติ 4. หน้าที่ของผู้ชุมนุม ผู้จัดการชุมนุมจะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบล่วงหน้า เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุม โดยผู้ชุมนุมจะต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย 5. ผู้สื่อข่าวและนักปกป้องสิทธิมนุษยชน เป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยสะท้อนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น จึงมีสิทธิที่จะสังเกตการณ์และรายงานข่าว รวมทั้งต้องได้รับความคุ้มครอง ไม่ให้ถูกคุกคาม กลั่นแกล้ง หรือตอบโต้จากการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต การยึดหรือทำลายอุปกรณ์ของผู้สื่อข่าวไม่สามารถทำได้ 6. ไม่สามารถจำกัดสิทธิในการชุมนุมโดยสงบได้ ยกเว้นมีการระบุไว้ในกฎหมายอย่างชัดเจน บนพื้นฐานของความจำเป็นได้สัดส่วน และเป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งความมั่นคงของชาติ ความปลอดภัยสาธารณะ ความสงบเรียบร้อย สาธารณสุข ศีลธรรมของประชาชน และเพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น 7. ไม่สามารถจำกัดช่วงเวลา ระยะเวลา และความถี่ของการชุมนุมโดยสงบได้ เว้นแต่การชุมนุมยืดเยื้อในช่วงเวลาเดิม สถานที่เดิม และส่งผลให้ประชาชนบริเวณนั้นเดือดร้อนเป็นพิเศษ 8. ไม่สามารถจำกัดจำนวนผู้ชุมนุมโดยสงบได้ เว้นแต่เป็นการคุ้มครองความปลอดภัยสาธารณะและสาธารณสุข 9. การสลายการชุมนุมตามหลักสากล การชุมนุมโดยสงบควรปล่อยให้มีการสลายด้วยตนเอง การสลายโดยเจ้าหน้าที่ จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อการชุมนุมนั้นไม่สงบอีกต่อไป หรือมีการใช้ความรุนแรงอย่างร้ายแรง ซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีอื่น 10. การสลายการชุมนุมโดยการใช้อาวุธ หลักสากลไม่สนับสนุนให้ใช้อาวุธเพื่อสลายการชุมนุม เว้นแต่เป็นกรณีจำเป็นที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หรือการชุมนุมจะเป็นอันตรายต่อประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ โดยต้องปฏิบัติตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนัก สาระสำคัญ 10 ข้อนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน และเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้สามารถแสดงออกร่วมกัน และมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมให้มีความก้าวหน้า ทันสมัย และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล